กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมสอสแบงแห้งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทกับเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ใน สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทกับเหรียญ5 บาท สองเหรียญนี้นะครับท่านเป็นปีพ.ศ.เดียวกันนะครับผลิตพร้อมกันนะครับ แต่จำนวนการผลิตจะแตกต่างกันอยู่ครับเพราะว่าเป็นเหรียญ10 บาทกับเหรียญ5 บาทครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญแบบของเหรียญ10 บาทก่อนแล้วกันนะครับท่านเป็นเหรียญแบบสองสีนะครับเนี่ย คิวโปนิเคิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆครับท่านสวยงามมากนะครับเนี่ยดูดีนะครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็คือภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่านตัวหนังสือชัดแจ๋วมากนะครับไม่ใช่ไม่เห็นนะครับเห็นชัดแจ๋วมากเลยนะครับเนี่ย แล้วบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับเนี่ย คมชัดแจ๋วขนาดไหนครับ มีรอยขีดข่วนอยู่นิดๆหน่อยๆครับท่านไม่อะไรมากมายนะครับสวยงามมากนะครับเนี่ย แต่เสียอย่างเดียวที่ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับถ้าทำการล้างเมื่อไหร่แล้วก็รับรองว่าสวยงาม เงาวัดงาม มากกว่านี้ครับท่าน แล้วมาดูขอบเฟืองครับเหรียญนี้ครับ โอ้โหขอบเฟืองเหรียญนี้ครับไม่มีการสึกหรอเลยครับคมชัดแจ๋วมากครับมีรอยบุบรอยเบี้ยนิดๆหน่อยๆครับ ยิ่งดูใกล้เมื่อเท่าไหร่ยิ่งเห็นความชัดเจนครับ ของเหรียญขึ้นทุกทีทุกทีครับดูสิครับมีรอยบุบรอยบี้อยู่นะครับแต่ก็ไม่มากมายอะไรครับ เหรียญ10 บาทมีรอยบุบรอยบี้ นี่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้มันก็เป็นลักษณะนี้เลยครับท่าน ส่วนด้านหลังคือประเทศไทยครับอักษรบิวทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาพ.ศ. 2545ครับท่าน ส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามครับ ต่ำลงมาอีกนิดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2545 นี้นะครับท่านไม่ได้ติดอยู่ใน10 อันดับที่หายากนะครับ ความหนาของเหรียญอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 61,333,000 เหรียญนะครับท่าน ย้ำอีกทีนะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ 61,333,000 เหรียญนะครับท่าน ข้อมูลเก่าที่เขาให้ครับในระดับ UNC ตกอยู่ที่เหรียญละ120 บาทครับท่าน120 บาทเลยนะครับสำหรับปี 2545 เนี่ยเป็นเหรียญ10 บาทนะครับ แต่ตอนนี้ขยับขึ้นมาอีก30เป็น150 บาทไปซะแล้วนะครับท่าน150 บาทนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2545 เนี่ย เป็นเหรียญ10 บาทนะครับ ส่วนผ่านการใช้เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละ 40-60 บาทเท่านั้นเองนะครับ เรามาดูเหรียญที่2ครับคือเหรียญ5 บาทครับนี่เป็นปีพ.ศ.เดียวกันนะครับ นี่ครับ ยังไม่ทำการล้างนะครับแต่ว่ามันถูกอะไรก็ไม่รู้เขี่ยวออกเฉยเลยครับเนี่ยปากกาพุ่งกรีดออกแล้วครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็เช่นเดิมครับภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่านเป็นลักษณะเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยดูดิครับนับดูก็ได้ครับท่าน แล้วมาดูบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับ คมชัดแจ๋วมากครับเนี่ยมีรอยขีดข่วนอยู่นิดๆหน่อยๆครับไม่มากมายอะไรนะครับ แล้วมาดูขอบเฟืองครับสำหรับเหรียญนี้ครับนี่ครับคมชัดแจ๋วมากครับขอบเฟืองครับไม่มีรอยขีดข่วนเลยหรือว่ารอยบุบรอยบี้เลยครับสำหรับเหรียญนี้ครับ โอเคมากนะครับเนี่ยคมชัดแจ๋วมากนะครับให้ดูใกล้ๆเลยก็ได้ครับเนี่ยถ้าท่านไม่เชื่อผมดูดีๆนะครับ ปี2545นะครับ กลับมาดูด้านหลังครับประเทศไทยพ.ศ. 2545ครับท่าน ตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามด้านล่างคือ5 บาทไทยแล้วก็5 บาทอาราบิกนะครับ อีกจุดหนึ่งมาดูกระเบื้องครับเนี่ยกระเบื้อง สวยงามมากครับคมชัดเจ๋วมากครับสำหรับกระเบื้องครับโอเคนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2545 ของเหรียญ5 บาทนี้นะครับท่าน ความหนาของเหรียญอยู่ที่24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตอยู่ที่ 29,601,500 เหรียญนะครับท่าน 29,601,500 เหรียญนะครับท่าน ในระดับ UNC ครับราคาเท่ากันครับตกอยู่ที่เหรียญละ120 บาทครับ ราคาเดิมครับ ส่วนตอนนี้ขยับขึ้นมาอีก30 บาทเป็น150 บาทตามคิวตาม เหรียญ10 บาทไปแล้วนะครับท่าน150 บาทนะครับต่อเหรียญนะครับสำหรับผ่านการใช้แล้วตกอยู่ที่ 40-60 บาทเท่ากันเลยครับทั้ง2เหรียญนี้ จริงอยู่ที่เป็นเหรียญ10 บาทแต่ราคาเท่ากันครับเพราะจำนวนการผลิตนั้น เหรียญ5 บาทผลิตน้อยกว่าครึ่งต่อครึ่งเลยครับท่าน เหรียญ10 บาทผลิตอยู่ที่61 ล้าน แต่ว่าเหรียญ5 บาทผลิตอยู่ที่29 ล้าน เศษๆครับมันราคาเมื่อได้ชนกันพอดีครับ ชนกันพอดีเลยครับ150 บาทเท่ากันเลยนะครับ